เป็นคำถามที่ผมอยากตอบมากที่สุดเลยนะครับในกรณีที่มีคนถามเข้ามาเราเยอะเรื่องว่าคนเป็นพ่อค้าแม่ขายมีรายได้ ไม่ใช่รายได้ประจำ แล้วอยากจะได้บ้านจะกู้ซื้อบ้านได้ไหม วันนี้สถาบันการเงินหรือธนาคารต่างๆเขาปล่อยกู้ให้ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คนที่เป็นคนที่จะเป็นลูกหนี้เนี่ยจะต้องเตรียมตัวเองให้มากกว่าคนอื่นเขาเพราะเราไม่มีสลิปเงินเดือน เราจะต้องเตรียมยังไงบ้างเตรียมอย่างนี้นะครับรายได้ทุกวันที่เราได้มา ให้เอาเข้าบัญชีแบงค์ที่เราจะไปกู้นั่นแหละ นะครับไปเดินบัญชีให้เขาเห็นว่าวันวันหนึ่งเรามีเงินสดเข้าฝากเท่าไหร่ วันวันหนึ่งเรามีเงินถอนออกมาใช้เท่าไหร่ มันก็จะเห็นการรับจ่ายรับจ่ายอย่างเงี้ยครับเป็นระยะเวลาหนึ่งอาจจะ3เดือน6เดือนเตรียมการไว้นะครับ แล้วพอครบกำหนดเดือนที่ว่านี้เราก็ไปเจรจาและไปติดต่อเขา ว่าเรามีรายได้รายรับเท่านี้นะ เรามีรายจ่ายเท่านี้นะในแต่ละวันเรามีเงินเหลือเท่านี้นะเห็นไหมยอดในบัญชีของเราเนี่ยมันมียอดเพิ่มพูนมากขึ้น เราเป็นลูกค้าที่เดินบัญชีกับแบงค์นี้นะ เราอยากจะกู้บ้านเพื่อความมั่นคงของชีวิตเรา บ้านเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้บ้านหลังที่เราอยากได้หน้าตาเป็นแบบนี้ราคาเป็นแบบนี้ผ่อนเดือนละเท่านี้นะครับ สิ่งสำคัญจะต้องจำไว้ให้ได้เลยนะครับว่า ยอดผ่อนบ้านแต่ละหลังเนี่ยโดยปกติเนี่ย บ้านราคา1ล้านจะผ่อนประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาทต่อเดือน บ้านราคา2ล้านก็ผ่อนประมาณ 14,000 บ้านราคา3ล้านก็ผ่อนประมาณ 21,000 นะครับเพราะฉะนั้นรายรับหักรายจ่ายของเราแล้วมันจะต้องเหลือเงินเท่ากับจำนวนนั้น นะครับรายรับเราเท่าไหร่รายจ่ายเราเท่าไหร่มันวิ่งเข้าบัญชีให้เห็นแล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็เอาส่วนต่างนั้นไปบอกกับแบงค์เขา ที่มันผิดพลาดมากก็คือว่า เวลาเรารับเงินสดมา 30,000 เราก็ดึงเงินสดเนี่ยไปจ่าย 10,000 หรือ 15,000 สิ้นวันเราก็เอา 15,000 เนี่ยเข้าบัญชีพอเราไปบอกแบงค์เขาว่าเรามีรายได้เดือนละ 20,000 หรือ 30,000 แบงค์ก็ไม่มีเอกสารหรือไม่มีข้อมูลรู้ว่ารายได้ที่แท้จริงเราเป็นเท่าไหร่เพราะเขาเห็นแต่ยอดหมื่นหมื่นหรือ 15,000 ในแต่ละวันดังนั้นเอาเข้าทั้งจำนวนแล้วถอนออกมาใช้นะครับมันจะเห็นยอดเข้าออกเข้าออก เขาก็จะเห็นว่าเรามีส่วนต่างส่วนต่างตัวนี้แหละจะเป็นตัวบอกว่าเราจะได้บ้านขนาดเท่าไหร่ล้านละ 7,000 ถึง 8,000 บาท นะครับความสมเหตุสมผลของทั้งหมดเนี่ยจะทำให้คนที่มี ไม่มีรายได้ประจำไม่มีสลิปเงินเดือนกู้ได้และผมยืนยันว่าคนที่กู้ได้ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมทางการเงินของเขา ไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าเขามีสลิปเงินเดือนหรือไม่มีสลิปเงินเดือน